สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ที่ขวดเป่าเป่ามีของเก่ามาขาย ค่ะ วันนี้ขวดเปล่าเราไม่ขายนะคะ เราจะมารีไซเคิลขวดเปล่า ทำอะไรมาชมด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมา รีไซเคิลขวดที่ไม่ใช้แล้วค่ะ แล้วก็ ตัด อันนี้เราจะใช้ส่วนนี้ เราจะใช้ส่วนนี้ เราจะตัดตรงนี้ค่ะ อันนี้เขาจะแข็งแข็ง ต้องใช้มีด อันนี้จะอ่อน ขวดนี้เราล้างทำความสะอาดแล้วค่ะ จะ เอามาใส่พวกเครื่องมือค่ะ พวกเครื่องมือเครื่องใช้ในในกล่องนี้ค่ะ ที่หยิบ แต่ละครั้ง ค้นหากว่าจะเจอก็ใช้เวลาค่ะ วันนี้เราจะมาเนรมิต ให้หยิบง่ายใช้ง่ายค่ะ ด้วย ขวด ที่เหลือใช้ของเราค่ะ ค่ะได้แล้วค่ะ ที่ใส่เครื่องมืออุปกรณ์ ที่เราใช้บ่อยค่ะเราก็จะใส่ในตะกร้าแล้วก็ในขวดที่เราตัด แล้วก็วางเรียงกัน ค่ะหลังจากจัดเก็บแล้วที่เก็บเหลือใช้เหลืออีกเยอะค่ะใส่ได้อีกเยอะเลย เนี่ยยังว่างยังว่างใช้ได้อีกเยอะค่ะสวยงามแล้วค่ะ เพื่อนๆคนไหนจะทำ ตามได้เลยนะคะ อีกส่วนหนึ่งค่ะอีกส่วนหนึ่งเรามาใช้นอกบ้านค่ะ ใช้นอกบ้านก็ได้ขวดไม่เปื่อยค่ะ ทำตัวล็อกประตูสวนค่ะ หยิบง่ายใช้ง่ายค่ะ และมองเห็นชัดด้วย ตัวล็อกประตูสวน อย่างหนึ่งก็คือ ตัวล็อกเสาค่ะ เสารั้วไม่ต้องใช้เชือกค่ะใช้ขวดล็อก เสาแรกมันเอ็นเสาสองเรามาฝังไว้แล้วก็ ไม่ต้องหาเชือกมัดค่ะใช้ขวดพลาสติกของเรานี่แหละค่ะ เสียบเข้าไปเลยค่ะล็อกอยู่ค่ะแน่นหนาค่ะ ยังมีอีกค่ะ ที่ใส่ลูกเหม็น ไล่แมลงไม่ให้มา ตอมมา ทำลายผลไม้ของเราค่ะ เจาะรูสามเหลี่ยมสามรูไว้ข้างขวดหันด้านปลายแหลมลงมาค่ะ สุดท้ายค่ะที่ดักแมลงวันทอง ตัวนี้เราใช้ ขวดใหญ่ ค่ะใส่น้ำด้านล่างของขวด เจาะรูสามเหลี่ยม แล้วก็เอาใบกะเพราเข้าไปค่ะไอ้เจ้าแมลงวันทองก็จะเข้ามาติด เข้าไปในขวดออกไม่ได้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ทุกๆการรับชม ทุกๆการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ